สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกดพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ Rhythm สุขุมวิท 50 นะคะ และห้องที่เกดจะพามาดูในวันนี้นะคะ อยู่ชั้น 15 นะคะ มีขนาด 45 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้นะคะขอบอกเลยนะคะว่าถูกสุดในโครงการเลยนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องครัวก็จะกั้นแยกแบบนี้นะคะ มีกระจกปิดมิดชิดนะคะ โต๊ะอาหารก็จะตั้งอยู่ภายในห้องครัวเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็ครบพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ มีชั้นวางทีวีนะคะ มีทีวีให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะคะ และในห้องนอนเนี้ยก็ยังติด ระเบียงด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นวิวเมืองที่สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็ยังติดกับห้องน้ำและห้องอาบน้ำด้วยนะคะ เราไปดูห้องอาบน้ำกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะแยกโซนนะคะ ระหว่างอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็โซนฝักบัว นะคะ นี่ก็คือในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ แล้วห้องน้ำเนี่ยก็จะแยกออกไปอีกห้องนึงนะคะ แบ่งกันชัดเจนเลยนะคะ นี่ เราไปดูห้องน้ำกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีทีเดียวเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถูกสุดๆเลยนะคะ